นั่นรอบแรกเห็นบ่คือสอง โอ้มีตัวงามๆครับปลาขาวสอย ว้ายบาทนี่พี่น้องนั่นสองอีก ปาดติดกันเลยพี่น้องที่สองพี่น้อง อู้สามพี่น้องเบิ
ผู้ใดว่าบ่ติด
ด ตัวหนึ่ง เฮ้ยนี่อยู่นี่ก็มีวะ
พูดนะ
พี่
โอ้
โอ้เป็นพวง
โอ้อยู่นำผู้ใส่โอ้ย้
โอ ยเป็นพวงเลยพี่น้องเบิ้ง
พี่
ปาดเป็นพวงเลยไหม
พูดล่ะ
พี่เอ
อีบี้
ย
หลายแต่ว่า
ปวดบ่ไหวดอกกูบัด
ปลดบ่ไหวดอกพี่น้องซอยกันปลดครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากลงไปปลดปลาเมื่อกี้ ใส่ประมาณ 3-4 โลนี่แหละ4 โลว่าขาดครับพี่น้องมีแต่ตัวงามๆเบิ้งปลา ไข่ๆเลยครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุภูสุคนครับ พบกันอีกแล้วคันคาย ชาแนลพี่น้อง นี่เลิกงานมากมาหากับข้าวแลงคือเก่าครับ
เปิดก่อน
เชฟเพิ่นลงแล้วครับมาก้างด่างครับ ได้เวลาหากับข้าวแลงอีกแล้วพี่น้อง มากางด่างมากัน4 คนครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวเราไปลุ้นไปชมนำกันเนาะครับว่ามันสิมานบ่ภายในค่ำคืนนี้เพราะว่า 2-3 ทุ่มเขาก็สิกู้เนาะครับ แล้วก็กลับเพราะว่าบ่ได้ใส่ข้างคืนเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมนำกันแล้วครับว่ามันสิมานบ่พี่น้องไปลุ้นไปชมนำกันครับ ไปครับพี่น้องยามด่างรอบแรกกันครับ ไปลุ้นนำกันรอบแรกว่ามันสิมานบ่ เชฟลงไปแล้ว โอ้โหโอ้โห ลุ้นนำกันพี่น้องโอ้นี่นั่นรอบแรกเห็นบ่คือสอง โอ้มีตัวงามๆครับปลาขาวสอย ว้ายบาทนี่พี่น้องเบิ้ง สุดยอดอีหลีมีแต่ตัวไข่ๆแล้วบาทนี่
ใครองลองเรียง ปวดจังได๋หั่น
ปลดจังซี่ล่ะเอาออกตั้งหัว สูดออก
สองแล้วพี่น้องสองแล้ว คือปลดยากแท้ ปลดเด้อ
ไข่แตกเด้หัวหน้า
แตกแล้ว
สองแล้วครับกันต่อครับ
เอาไปเลย
มันดึงเข้าไปทางไหน
นั่นสองอีก ป้าดติดกันเลยพี่น้อง หัวม่วนเลยครับบาทนี่ เอาเชฟเตรียมถุง
อย่าพาไปแม่พี่น้องสิปลด
นี่ครับ เตรียมถุงเตรียมถุง สองแล้วพี่น้อง ตัวที่สองอีกแล้ว
ติดกันเป็นจุ่มเนาะ
โอ้ติดจังสีมันแท้พี่น้อง
ผมข่อยมันอยู่
โอ้ยไข่เต็มท้อง
เอาออกทางหลังบัดนี้
คักๆ มันได้จังซี่จักมื้อนี่ มันบ่ยืมด่างคนมาก็สิบ่ได้กินเนาะเฮา
<laughs>
ว่าสิยืมเอาเลยจ้า
หลุด
หลุด ตัวใหญ่หลุดบาดนี้
ไม่ต้องเสียดายหรอกพี่น้องโอ้มันเขาไปเลิกแท้
โอ้
มันก็ของไปผิว
โอ้หัวบอคุณนะตึงทั้งคุณนะ
แสดงว่าปลาไปกินตัวนี้นะ
แม้ปลามันดึงไป
บ่แม่นดอก
มันมาขอตัวนี้
มันดึงไปปลามันดึงไปเกาะ
คุณนะ
เนี่ยอีกแล้ว พี่น้องเอ้ยหมานครับ
ถอยหนีห่างขนาดเลยดึงเข้าไปในมัน
ว่าสัตว์
โอ้เอาลงดีๆนี่ข้างหลังนี่
เดี๋ยวทีเลยห่วย
อีกตัวหนึ่งพี่น้องปลดไปเรื่อยๆครับ ไปลุ่นน้ำกันไปเรื่อยๆ
โอ้เด็กหน่อยหมู่นั่นมาก็สิกีเช้าสะว่ะ
พี่ผู้ใหญ่ก็ขี้ได้เลย อยากขี้กินห่อน
ปลามันใหญ่ก็ด่างครับพี่น้อง
พอดี
ต้องปลด ดีๆครับ ปลดบดีเดี๋ยวด่างขาด
นี่แหละเพิ่นว่าใส่ดัง
ด่างยืมเขามา
ใส่ 3-4 เซนมันบ่ขาดแรงขาดไง
ตัวหนึ่ง โอ้คือติดดีแท้ บ่พ่อคืบติดบ่พ่อคืบติดแม่พี่น้อง
ผู้ใดใส่เด้อ
เต้ยเนาะผู้ใดใส่นี่ตัวผู้นี้ตัวใส่
การใส่ด่างมันมีเทคนิคเลย
โอ้คือหมานคักแถว่ามือนี้ มับ ไปลุ้นกันต่อครับออกเลยคันมันติดจังซั่น
ปลาโดสิ
มันดิ้นคักแท้
โอ้ คุณนะ
ปลาโดปลาโด
บ่ เออ โลยังไปอยู่ไกลเลย
แล้วก็มาดึงดางออกไปแล้วก็มุดเข้าไปบัดนี้
โอ้สอง
นี่
โอ้แห้งหลายแท้
คุณนะ
สามพี่น้อง โอ้
กูละรุ่นน้ำกูเขียว มันดึงปลายังไม่ดึงออกไปหลายเลย
มองละสองมองละสามพี่น้อง
มีดางโอ้มันมีปุ่มเนาะ
สุดยอดอีหลีครับ
มันมีลูกสันตัว
มีแตะลุ่นนี่งามขนาดปลา
โอ้มีตัวงามๆพี่น้อง ตั้งพีอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยนี่อยู่นี่ก็มีวะ
คุณนะ
พี่โอ้เป็นพวง
โอ้ เป็น โอ้อยู่น้ำมูไซโอ้ย้
โอ ยเป็นพวงเลยพี่น้องเบิ้ง
พี่
ฉันทำนี่
ปาดเป็นพวงเลยไหม
ปลาเพื่ออะไร
พี่
อีบี้
เอ้ย
หลายเถอะวะ
ตายปวดบ่ไหวหรอกกูบัด
ปลดบ่ไหวดอกพี่น้องซอยกันปลดครับ พูดนะ ปืด
กระย้อน
มาลายเถอะ
โอ้ปากนี่อย่าเอาคืนให้เพื่อนเลย
ว่างามๆเนาะ
ไปซื้อมาใหม่ก็ได้ดอก
บ่ยืมเดี๋ยวขอเลย
โอ้ พี่น้องลอยอองตองตองอยู่ทางพี่ก็มี
ส่งไปให้เราเบิ่งเนี่ย
ปาดปลดมือเป็นระวิ่งเลยครับ
กระย้อนเราได้เทละถังน้ำแข็ง
โอ้
ปลดก้อนจะค่อยเฮ็ด
ถ้าขอปลาทำนี่
โอ้ย ติดกันเป็นพวงเป็นพืชเลย
เออตัวงามงามไข่พร้อม
สปอดึงเขาไปเลย
เชฟยกมึงนี่เบิ้งนี่ ยกมึงนี่ให้พี่น้องเบิ้งก่อน
เดี๋ยว บ่ช่างไหล
เอาไว้โพสต์เพชรเลย
พดบุแล้วอยู่
เฮ้ยพี่น้องเบิ้ง ปลดจังไดสิ แหมมันสิมืดก่อนแล้วนี่พี่ โอ้10 โต10 กว่าโตอะไรอยู่นี่พี่น้องป๊าดมาหลายแท้ พวนน่ะ
มันเป็นหมูได้ปานนี่
หลุดทิมเด้เชฟ โอ้
อย่างปลาตะเพียน
เป็นตะมันอยู่ถือกลายปานนี่พี่น้อง
ปลาอีหยังท้องงู
ตะเพียนทอง
ตะเพียนทอง สมพอมันดึงเขาไปในหลืบ ไปในพักตบ
ว่ามัน
ว่าแล้วก็จะว่าปลาไงมันบุ่ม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 มันหลายโตเนาะ
มาเป็นหมู่
โอ้มันมานพี่น้องมื้อนี้
อ๋อพวกโจมันมาทั้งนี้ก็ถึง
ว่าโลกกลัวล่ะ
ทั้งนี้ก็ถึงเลขถึงลอตเตอรี่แล้วที่หนึ่งเลยล่ะ
แป๊บเดียว บ่พอ5 เมตร ได้โลกลัวแล้วพี่น้อง พาด มันมานครับ
พูดทางนำมา
ฮะ บาดนี้ มาทางพี่เถื่อ
หอยคอไปสิ วู้
โอ้อีกสองเกือบย่างหนีพี่น้อง อีกสอง ไล่ๆกันเลย
ถุงขาดได้เหรอมึงน่าตายเลย
ดีเยอะเลยนะ
พี่เห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่ง ฮายตัวงามๆเลยครับ ปลาสอย ปลาโถ พูดนะโอ
โอ้เป็นพ่วงเลยคุณ
้ โอ้ พูดตั้งพูดเป็นพวงเลยพี่น้อง ใส่ใจปลดใส่ใจปลด
ว่าใจปวดผู้นี้
เออ
ง่ายหลาย
ใส่ใจท้ายแล้ว ใส่ใจท้ายแล้วนะ
โอ้ยมันมานขนาดเลย พี่น้องเบิงปลดทั้งพูนยังบ่ทันแล้วทั้งพี่ขึ้นดึบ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 อยู่ เบิ่งกันไปยาวๆครับป่าติดหลายจังสิ
โอ้โห
โอ้ขาดสอง ขาเก่าเด้อบ่เป็นขาดใหม่
เออนี่เขาก็ว่าน่ะ
<laughs> อยู่นี่อีกสองตัวพี่น้อง หายมีบ่ มี
ไป
เอาปลาก่อน ใจเย็นๆ
พูดดึงดังดึงดังอยู่
เออปล่อยมันดึงก่อน เข้ามาดังนี่พี่
อันผู้เพิ่นท้ายเพิ่นสิไปก่อนแล้ว
<laughs> โอ้ยเป็นตาสะออนนี่ลีปลาพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นไปชมกันต่อครับ
กิ้งกิ้ง
อีกตัวหนึ่ง
เขาหน้าป่ะโอเค
ปลาเก่ง
มันจะเป็นเขาหน้า
ไปลุ้นกันต่อครับ ดึงออกมาดึงออกมา นานอีกตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง
หลุดเดี๋ยวมา
อ๋อมองมัดนะ ไปรู้ตัวจบมัดดึงตึงโผล่เนาะ
ปูวับปูวับด้วย
ใส่ อูนอแมนอยู่พี่น้องพูดพูดพูด โอ้นอู้อู้ตัวงามอีหลี ปลารุ่นนี้ตัวงามอีหลีครับ สุดยอด
เตรียมตัวขวาเกียรติเด้อผู้อย่างหนึ่ง
ไปลุ้นนำกันต่อครับ
มก
หัวร้อนโอ้ย
นั่นดิ เกือบ
คุ้มแต่ลงมายามกันสิขวาไว้ว่าซั่น มวนกรุ๊บแล้ว
เฮ้ย
แต่ย้อนเขาได้ 4-5 โลเนาะ
สิอยู่
เออ
ปลาบกยางหลายเลย
ว่าเก็บผักชีออกโอ้ยตัวแข็งที่ดีพุ่นล่ะ
ไข่ก็หลายหลาย
ป้าดที่ได้หลายแท้
เอา
เสียดเดียวเลยนี่
เส้นวางเส้นเดียวนี่แหละ ครับฟังผุนถึกหลายอยู่ เบิ่งส่งเลย
ปอมจมไปแล้ว
บ่ มันจะเหยียบจมขี้ตมไว้บ่
ยกเบิ้งเชฟให้พี่น้องเบิ้งลงแป๊บเดียวปากเดียวเลยพี่น้องยังมาทันสุดอยู่นี่บักลายหนึ่ง ใช้พูดมันดึงไปพูดนะ มันดึงไปดึงเข้าป่าซองตัวมานั่น มันดึงเข้าป่าไปเลยพี่น้อง ตัวเดียว
คือแห้งดีแต่ตัวนี้
โอ้ย
เป็นจะเอาไปเฮ็ดซักกะเยอะดิ
ครับ ดึงเข้าไปบักอย่างคักเลย
หมองนอนมัน ทำไมอยู่บ้านเอาไปทอดกระเทียมพริกไทยนี่โอ้เสียบเลย
เออ
เอาไปขัวใส่ไป
พี่ครับ เกือบจะเต็ม ถุงแล้วไปลุ้นกันต่อครับ
โอ้นกขุด ดัง
นี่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 สองมังนี่สาม
เออ
พี่น้องสามโตครับ
อืม อืม
เบิ้งน้ำกันไปยาวๆเลยพี่น้อง
อืม อืม
อย่าหลุดเด้อ
บ่รู้ดอก
บักกอกเด้อบัดนี้
เออ มาปลดนะสิถือเอง
โอ้ยปลามีแต่ตัวงามๆพี่น้อง
แสบคือกันได้ประกอบ
เบิ้ง
เออตำบักหุ่ง
ครับ โอ้ปลาหลายขนาด
โอ้ยมีแต่แม่ไข่
หน้ามันเนาะ
เอออันนี้ก็ไข่
บ่ต้องถามหามื้ออื่นตัวไข่บัดนี้
เออ ไม่ต้องพิดกัน เรื่องไข่ โอ้
เฮ็ดด่างดีๆก่อน เอาตัวนี้ก่อนจะค่อยเฮ็ดด่างพี่
ตัวนี้
ทางพี่ก็มีพี่น้อง
อู้พูดขาวๆคุณ
นี่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยติดพี่น้อง สุดยอดครับ เบิ่งกันไปยาวๆครับพี่น้อง จัก4-5 นาที คัน ติดหลายปานนี้ปลดดนอยู่ดอกพี่น้อง
ดางเดียวได้นี่
ด่างปากเดียวยังบ่ทันสุดปากอยู่พี่น้อง พันอุ่มหลุมอยู่พี่สองตัว อู้ เฮ้ยติดดีปานนี้เนาะเชฟ
เฮ้ย ท่องคาถามาอย่างดี
คาถาโอ้จะพอเงาะ <laughs>
ท่านได้ถอดรูปไปซื้อเด้
เออ
ขันทอดออกมาคักคนนี้
ถอดรูปกลายเป็นทุเรียนแล้ว
นี่ครับอีกสอง อยู่นี้ มาเอาปลาไปหมกไปทอดเด้อพี่น้องโอ้ใส่
โอ้
โอ้นะโอ้ยปากเดียวยังบ่ทันสุดเด้ครับพี่น้องนี่เบิ่งเอา มานขนาดใด
มึงพยาพรเราใจขาด
เจ้าของด่าง
<laughs> ไปลุ้นกันต่อครับ เรื่อยๆครับพี่น้อง
ติดแล้วพุ่นล่ะ
เจ้าของด่างที่ประขาดใจ
พูนข้างหลังก็ติ
ติดอีกแล้วข้างหลัง
ดน้ำก้นข้างหลังอีกแล้วพี่น้อง ห่วย สิได้กู้เมื่อเลยอย่ามันได้หลายนะ
โอ้
บ่มีไผเฮ็ดนี่อีกต้นหนึ่ง
ขี้เกียจหลาย
<laughs>
กูยานบ่ได้โพสอีกอยู่ แนวนี้
โอ้ย มีแต่โตงามๆเลย
โอ้ย
บอกเลยว่า
ไข่เต็มท้อง
โอ้ยมันสิคำผู้บาย
เหลือ
เอาใครมาอ่านกันอยู่
อีกหลายปากนะเด้นี่
ปื้อ ไอ้ตัวใหญ่ปลดยากในอยู่
เริ่มสิมืดสิค่ำแล้วปากเดียวยังบ่ทันปลดยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง ปลามันใหญ่กว่าด่าง ปลดยากแน่ อีกตัวหนึ่งพี่น้องอยู่พี่สุดแล้ว
นางนั่นเด้พยายามอีกดิ
ยาม
เออสมมติก่อนเลย
มาคั่วก่อนเหรอเนาะ
เรื่องสิดึงมันตึงๆยังไง
โอ้ยายตึงเถอะ
อีกตัวหนึ่ง
คุ้มไว้คือเก่า
สุดปากแล้วครับพี่น้อง ปากนี่ ได้อีกบ่ทางพี่
สุดแล้ว
บ่มีสุดแล้ว บาดแม่นสิ2 โลติ
ไปอยู่
ปากเดียวสายยกให้พี่น้องเบิ่งปาดพี่น้องเบิ่งดู <laughs> ไปรุ่นปากที่สองกันต่อพี่น้อง
เอาแต่ปานนี่สิ
ที่สองพี่น้องเฮ้ย
โอ
อู้สา
้
มพี่น้องเบิ
ผู้ใดหวานบ่ติด
ด ปากสองหัวมวนเลยครับสาม สุดยอด
อ้าวอยู่กับคนใส่ด่างอีหลี
แมนเอาแต่ด่างทีเนาะ <laughs> ลองใส่ด่างห่างเบิ้งคูบา <laughs> สามตัวเลยครับหัวม่วนปากที่สอง ผมว่าคลิปนี้นะสิยาวสงสัยสิได้เฮ็ด เป็นสองคลิปละครับพี่น้อง สงสัยสิได้เฮ็ดเป็น EP 2ครับมื้อนี้เพราะว่ามันสิคลิปมันสิยาวโพด ดังเฮาก็บ่ค่อยเป็นหยังดอก <laughs>
โอ้เวลาเขาพักตบเลย โอ้โหแม่นดอกไอ้ฟาดเฮ็ดตึงโพด
เอา ใส่อีกตัวหนึ่ง
อิหยัง
แม่นหลุดละติ
รุดจังไดเขาปลดเลย้
โอ ก็สามตัวเนาะเอาสี่
ข้าจะไฟ
บ่
ข้าจะไฟบ่เบิ่งเนาะ
โอ้ ก็บอกให้พี่น้องเบิ่งคันจะไฟจังไดเนาะ โอ้ยพ่อใหญ่นี่แม่ มานำกันก็ว่าแต่กัน
โอ้หลุดหลุด
โอ้หลุด
เอ้ยหลุด
หลุดโอ้ ย
โอ้ยจับตีนเอ้า
เดี๋ยว มันก็มาถึกคือเก่า
โอ้นี่
อีเหี้ยติดแล้ว
นี่
ตัวเก่าอะล่ะ
ตัวเก่าสิ บ่พันเลยตัวเก่าเลย
<laughs>
งานจับง่ายๆพร้อมตัวเก่าอีหลี
มันใหญ่กว่าด่าง
เออ
ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ได้สี่ตัวแล้วปากที่สองเฮียโอ้ยไข่
อ้วนตุ๊ปุติปิ
ตัวบกยางงามเลย
คุณนะ
โอ้ย
กูจองกูอ่านตัวนี้
ค่อยๆค่อยๆ
โอ้ ใครเนี่ยอยู่เหมือน
เออ
ไข่เติบ
เออ เออ อย่าหลุดใครเต็มท้องอยู่
ใส่โอ้นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง
โอ้ตัวงาม
ตัวใหญ่อยู่
ไข่เต็มท้อง
ตัวงามๆเลยพี่น้องเบิ่ง
เออ
มับเขาให้โอ้2 โลกว่า3 โลเลยเด้อพี่น้อง อีกตัวหนึ่งพี่น้องปลากระมังครับ ว่าแต่สิ บ่ถือแล้ว ยางมาแตะหมกโดนหนึ่ง
เห็นดินมองนี่ตัวนี้ละมั้งใช่นะ
ตัวนี้ล่ะตัวเดียวนี่ล่ะ
นี่เดียวเหรอยังกินดึงๆอยู่
ไป
โอ้คนดึงเนาะ
โอ้
แต่เกามาติดหัวกับไทยเลย
นี่ครับ จำดางรอบแรก โอ้ 3-4 โลเด้อพี่น้องนี่
ทำน้ำให้แน่
รอบแรกครับพี่น้อง เดี๋ยวสิจบคลิปแล้วครับเดี๋ยวไปต่อ EP 2ตอนเฮากูดางครับ สำหรับคลิปแรกนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเลยอย่าลืมครับกดติดตามให้น้ำครับคันคาย ชาแนลและทีมงาน เดี๋ยวเฮาไปพอกันคลิป ที่2 EP 2เนาะครับ ตอนกูดางพุ่นละ 3-4 ทุ่มพุ่นละพี่น้อง คลิปนี้ก็จบซ้ำนี้นะครับ